อ้าวดู LOL ชีวิตคิดบวกตอนแรกจบไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง แอบเมาส์นิดนึง ที่เห็นพี่โบ๊ทแกขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆออกนอกถนนใหญ่เนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยนะขอบอก
ทำตามหัวใจ แล้วไงก็ชีวิตไม่ใช่ของใครมันอยู่ที่เรา
ส่วนการถ่ายทำฉากอื่นๆ ก็มันไม่แพ้กัน ไปดูภาพเบื้องหลังกันเลยดีกว่า
เฮ้ย กูไม่ได้ยินเลยวะ แต่ว่าฉันนั้นพร้อมจะไปจะดีหรืออาจจะต้องเสียใจ เราเลือกเอง
แต่ความสนุกเหล่านี้ยังไม่จบ อย่าลืมมาติดตามกันต่อได้ใน LOL ชีวิตคิดบวก ที่ช่อง True for You.